สวัสดีครับ ผมกุยไพฑูรย์นะครับ วันนี้เรากลับมาคุยกันต่อใน episode ที่ สอง เกี่ยวกับตัว Tool ของ Operation Orchestration ที่เป็นตัว Studio ที่บอกว่าเป็นตัว Desktop Based Application นะครับเราสามารถที่จะโหลดซอฟต์แวร์ของ Micro Focus ได้นะครับ ผ่านทางหน้า Portal หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ของ Micro Focus ได้นะครับ ซึ่งตัวไฟล์ที่ได้รับมานะครับเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ซึ่งมีทั้ง Central มีทั้ง Studio มีทั้ง Designer นะครับ แต่ทีนี้ที่ผมเอาเข้ามาโชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แตก ไอ เอส โอ ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะไฟล์ที่เป็นตัว Studio มาลงเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลงอยู่ที่เครื่องผมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูหน้าหน้าตากันของเขาก่อนนะครับอ่าอันดับแรกหลังจากที่เราทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะถามหาเราก่อนว่าตัว Workspace หรือคือ Area ที่เอาไว้ใช้ในการรันตัวแอปพลิเคชันของตัว Studio เนี่ยนะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมก็เลือก location ที่ผมใช้ในการรัน Workspace ของผมเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผม Copy path ไว้ก่อนนะครับ ผมกดปุ่มโอเคนะครับ ตอนแรกสุดที่ทำการเปิดแอปพลิเคชันมันจะถามหาทุกครั้งนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับมาทำไมเราถึงต้องรันอยู่ที่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือ path ที่ผม Copy มาเมื่อสักครู่นี้ เราจะเห็นว่าภายใต้ path ที่ผมทำการรันเนี่ยเขาจะทำการสร้างตัว Studio ทำการสร้างตัว .oo ไฟล์นะครับ ซึ่งภายใต้ OO ไฟล์เนี่ยก็จะมีตัว workspace ต่างๆ มี เอ็กซ์ เอ็ม แอล มี library มี configuration อะไรของเขานะครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะเห็นตรงนี้ก็คือ content pack นะครับ อันนี้พอดีผมสร้างแล้วก็ลองเล่นของผมชื่อ content pack ก็คือตัว workflow authorize นะครับ ซี พี ย่อมาจาก content pack นะครับ ก็ทำการเก็บไว้ที่นี่ ไฟล์หรือว่าแอปพลิเคชันที่ผมทำการสร้าง workflow ที่ผมทำการสร้างเนี่ยจะถูกเก็บไว้อยู่ภายใต้โฟลเดอร์คือในโปรเจกต์ของ Flow Authorize ตัวนี้ทั้งหมดนะครับเมื่อกี้แอปพลิเคชันเปิดขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือชื่อเดียวกันเลยคือ Flow Authorize นะครับ ก็ถูกบรรจุและเก็บอยู่ที่นี่นั่นแหละฮะ Flow Authorize โอเคจากใน episode ที่หนึ่งเนี่ยเราแบ่งแยกออกมาเป็น panel ย่อยๆนะครับ ในโปรเจกต์ก็จะมีตัวโปรเจกต์ไฟล์ประกอบไปด้วย library และ configuration นะครับ ก็เป็น configuration ที่อยู่ในโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้นั่นแหละครับที่เราเห็นอยู่ ถัดไปก็เป็นพวก dependency ก็คือ content pack เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็น content pack ที่อยู่ใน market ของ ITOM Market ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดมาได้ ภายใต้ตัว content pack ของเขาเองเนี่ยก็จะมีตัวเหมือนกันเลยครับโฟลเดอร์เหมือนกันเลย library แล้วก็ configuration ย่อยๆ คือจริงๆแล้วเขาทำการสร้างขึ้นมาเป็น content pack ที่เราสามารถนำมา reuse ได้นำกลับมาใช้ได้ โดยเขาแบ่งเป็น topic ย่อยๆนะครับ คือไม่ว่าจะเป็น base เป็น Docker เขา categorize เป็นเป็น topic ย่อยๆนะครับ แล้วก็ทำพวก operating system หลักๆก็คงไม่พ้นตัว base นะครับกับตัว operating system ซึ่งวิธีการในการ import library นะครับเราสามารถดาวน์โหลดตัว library ต่างๆ ได้ผ่านทางหน้า ITOM Marketplace ของเขานะครับเราก็ทำการ search เลยครับว่าเป็น operationorchestration นะครับ แล้วก็เราเท่าเท่าที่เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เยอะมาก ซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็จะเป็นตัว Content Pack ย่อยๆ ที่ ทั้งที่เป็นของ microfocus เอง แล้วก็เป็นของ Community คือคนที่เขาทำการสร้างแล้วก็เอามาแชร์กันเราจะเห็นว่าเราจะมี Community ของของกลุ่มที่ทำ ITOM แล้วก็ OO เนี่ยค่อนข้างกว้าง จะเห็นจาก tool เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ มีคนจำนวนมาไลค์และดาวน์โหลดไปเยอะมากน้อยแค่ไหน Certify มากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้าเรามี แอปพลิเคชัน สมมุติแล้วกันนะ เอาง่ายๆแอปพลิเคชันของเราที่ต้องใช้ Control พวก Net App Storage นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดและ Import เข้ามาได้ นะครับ Automate Tool ทำพวก Auto Deploy อะไรแบบนี้ในคอนเซปต์ของตัว DevOps ก็เหมือนกันก็สามารถดาวน์โหลด แล้วก็เอามา reuse modify ให้ปรับปรับตัว Content Pack เนี่ยให้เหมาะสมกับองค์กรของเราก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผม ดาวน์โหลดมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าวิธีการที่จะนำตัว Content Pack พวกเหล่านี้เอาเข้ามาใช้งานได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูตามนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มที่เป็นตัวปุ่มลูกศร เหมือน Import แบบนี้ครับ เอาเข้ามา แล้วก็ browse เข้าไปในโฟลเดอร์หรือว่า โฟลเดอร์ที่ผมทำการดาวน์โหลดมาที่เป็น Content Pack นะครับ ผมบอกว่า ผมจะเอาตัว วี เอ็ม ละกัน นะครับ VMware ผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็เก็บไว้ที่นี่ หลังจากนั้นผมก็ browse ก็คือ import เข้ามาแล้วกดปุ่ม open นะครับ มันทำการ verify แล้วก็ให้เรา import เข้ามา แต่ผมอาจจะดาวน์โหลดมาผิดเวอร์ชันเนอะอาจจะไม่ไม่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ compatible กับตัวนี้นะครับ ก็อาจจะต้อง concern นิดนึงนะครับ ก็หาดาวน์โหลดมาตัวที่เหมาะสมและสามารถดาวน์โหลดมาได้ ผมอาจจะไปหาตัวที่เป็น VMware ใน Market สมมุตินะครับ ผม ลองหาคำว่า VMware เป็นต้น VMware มีไหม นะครับ สมมุติว่าเป็นตัว operation นะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมา Operation Manager ตัวนี้ดีกว่านะครับ Auto T แล้วก็ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องของเรา นะครับ ก็มีไฟล์ล่าสุด ดูว่า compatible กับเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูใน Help ของเรา นะครับ ดูใน Help ดูใน About Studio ของเราอยู่ที่เวอร์ชันสองพันเก้า เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเก้า เวอร์ชันสิบเอ็ด อืม อ่า อันนี้ ยังไม่เห็นเนาะ ก็อ่าเดี๋ยวผมดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนละกัน นะครับอ้าวโอเค พอดีผมยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมให้ดาวน์โหลดมาใหม่ละกันนะครับ แต่วิธีการในการที่จะนำ Content Pack นะครับเข้ามาก็คือเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ก็คือ browse ไปที่ Content Pack ไฟล์ แล้วก็ import มันเข้ามาแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ก็จบแล้ว โอเค ถัดมาเรามาดูอะไรครับ เอส ดี เอ็ม ก็คือพวก Source Control Manage กับพวก GitHub ใน Connection นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำพวก Revision Control ของตัว workflow ของเราได้ Operation ของเราได้นะครับ ว่า GitHub ของเราที่ใช้ในการ Control คือที่ไหนอะไรแบบนี้ครับ เราก็ใส่รายละเอียดของ GitHub ลงไป โอเค ครับ แล้วก็จุดประสงค์ของผมในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดู เป็น simple application ละกันเนาะ นะครับ ก็จะเป็นประมาณ ว่า ให้โชว์ message box อาจจะต้องทำความเข้าใจกับตัวแอปพลิเคชันนิดนึงว่า property คืออะไร inspect คืออะไรนะครับว่า design คืออะไร อ่านะครับ แล้วภายใต้ตัว object ต่างๆเหล่านี้คืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ให้ดูก็คือ จะโชว์ให้ดูว่าวิธีการ message นะครับ ผมจะทำการรันแล้วบอกว่ามี input box แสดงมาให้ user นะครับ ก็ถามหาว่าให้ใส่ข้อมูลลงมานะครับ ผมบอกว่าใส่ข้อมูลอะไรมาก็ได้นะครับ ผมก็บอกว่าใส่เป็น OO นะครับ Studio แล้วเขาก็จะเอา message ตัวนี้ครับ เอาขึ้นมาโชว์ อ่า OO Studio Testing นะครับ แค่นี้เองง่ายๆ แอปพลิเคชันเอาแบบ simple simple แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการสร้างสร้างยังไง นะครับ โอเค นะครับ ผมทำการสร้างแอปพลิเคชันตัวใหม่ขึ้นขึ้นมาตัวโทษทีครับไม่ใช่แอปพลิเคชันนะ สร้าง flow ใหม่ขึ้นมา ผมบอกว่าเป็นชุดว่าเป็น display demo นะ โอเคนะครับ เอาแบบ simple เลย นะครับ ทีนี้ผมจะเอาตัว message มาจากไหนนะครับ อันดับแรกเราต้องไปหาก่อนครับว่ามันอยู่ที่ไหน นะครับ ซึ่งการ display เนี่ย ถ้าเราไม่รู้นะครับ ตัว Content Pack ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาเนี่ย เราสามารถหาได้โดยการใช้ Search นะครับ แล้วก็ Display นะครับแล้วก็สามารถที่จะเห็นได้แล้วว่าอ่าโอเค มันอยู่ที่ไหนในตัว Content Pack ของเราที่เราดาวน์โหลดมาทำการ search ให้นะครับ ผมก็บอกว่าใช้เป็น display message ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ไหนครับ อยู่ภายใต้ base นะครับ library utility operation ผมก็เข้าไปตามผ่านนั้นเลย นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทำการเปิดขึ้นมานะครับ ต้องขอโทษด้วยอ่าสับสนนิดนึง นะครับภายใต้ base library นะครับ utility operation นะครับ อยู่นี่ครับ display message อ่ะผมก็เพียงแค่ว่าทำการลากนะครับ ลากตัว object นี้เข้ามานะครับ ถ้าผมใช้ตัว display message บ่อยๆ ผมก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ครับ เก็บไว้ อ้างอิงในอนาคตนะครับ ก็คือทำการ copy แล้วก็เอามาเก็บไว้ในตัวโฟลเดอร์ของผม แล้วก็ทำการ edit แล้วก็ paste ลงมา มันก็มาแล้วนะครับเผื่อในอนาคตเนี่ยผมมีการ refer มีการใช้ตัว object แบบนี้บ่อยๆนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งหาตัว object ของผมของผมที่อยู่ใน content pack นะครับ ทีนี้ ในตัว display message มันคืออะไรนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตัว object ต่างๆ เหล่านี้เป็น object ที่เรากำลังหาจริงๆนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว content pack สมมุติผมยังไม่เลือกมาเนอะนะครับ ผมก็คลิกขวา แล้วก็เลือก property นะครับ ภายใต้ property ของตัว object นั้นนะครับ ขออนุญาตขยับนิดนึง มันจะมีอะไรครับ หลักของหลักของ programming ง่ายๆนะครับ มันทุกอย่างในตัวของแอปพลิเคชันจะต้องมี input ใช่ไหมครับ มี input มี process แล้วก็มี process เสร็จก็ต้องมี output นะครับ มันก็จะมีแท็บประมาณนี้นะครับ มีแท็บ input อะไรบ้างเป็น requirement ของตัว object นี้นะครับ ก็คือเขาต้องการ message เข้ามา แล้วก็หัวที่เป็นหัวข้อ topic title ของเขา output มีอะไรบ้าง นะครับ response ที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น ของ object นี้ นะครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่า object นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ให้เราเลือกที่ดูที่ description ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาโชว์ ว่า object เหล่านี้เอาไว้ทำงานอะไรนะครับ ถ้ามีสคริปต์ในการ run scriptlet มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ลองไปดูนะครับ มีตั้งหลายตัวลองดูนะครับ Object แต่ละแบบแต่ละประเภทนะครับ ตัวไอคอนก็เป็นตัวกำหนด ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวไอคอนเหล่านี้ได้นะครับ ตามที่ตามความเหมาะสมของเรานะครับ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่ flow ของเราเนอะนะครับ โทษที อืม display demo อ่ะนะครับ เราจะมองว่าทั้งหมดตรงนี้คือ canvas หรือว่าถ้าเราบอกเป็นผืนผ้านะครับ ผมก็ทำการลากตัว display message ของผมเข้ามานะครับ ใน display message ของผมจะมี output ก็คือมี response ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือตัว success นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันมันทำทำหน้าที่ในการที่จะรับ message เข้ามานะครับ แล้วก็ display ผลแค่นั้นเองครับง่ายๆ ทีนี้ display ผลเนี่ยมันก็คือ success ใช่ไหมครับอ่าภายใต้ตัวจานสีเนี่ย อันนี้คือ response นะครับ ให้เราเลือก response เข้ามานะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อม flow ของการทำงานเนี่ย success ให้ไปจบอยู่ที่ result ก็คือ success นะครับ ตัวปุ่มนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในการจัดการงานก็เกี่ยวกับตัว object สอง ตัวนี้ครับ สมมุติผมอยากให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ผมก็มาคลิกที่ตัว alignment แบบนี้นะครับ เพื่อเราจัดการงานได้ง่ายนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ตัว display message นะครับ ตัว object นี้ผมจะเข้าไปดูว่าสิ่งที่เขาต้องการมีอะไรบ้างนะครับ เป็น requirement ในตัว property เราจะเห็นว่า message input ที่เขาต้องการก็คือมี message มี title นะครับ result นะครับ ก็คือเป็นการ display data นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ return object หรือว่า return result อะไรออกมานะครับ ก็คือตัวของเขาเองทำหน้าที่จบในตัวของเขาเองนะครับอ่ะนะครับ ใน message ผมบอกว่า message ตัวนี้นะครับ เป็น sensitive data หรือเปล่า เป็น mandatory หรือเป็น required field ไหมนะครับนะครับ ถ้าบอก sensitive data ก็อย่างเช่นว่าเป็นประมาณ password นะครับ ก็จะเป็นตัว sensitive assign value from ถ้าเรามีการรับ data เข้ามา หรือว่ามีการ assign ค่า value อะไรที่เป็นค่า default จากตัวแอปพลิเคชัน เราสามารถ assign ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาแบบ simple ก่อนนะครับ ผมบอกว่าตัว message เนี่ยให้รับให้รับ message input มาจาก user แล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ ให้มาดูทางฝั่งนี้เนาะนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะใส่ค่าเป็นค่า constant ระบุไปเลยครับว่า message ที่ต้องการโชว์คืออะไร อย่างเช่นว่า message ที่ต้องการอ่าง่ายๆครับ hello world นะครับ แค่นี้นะครับ ตัว title message บอกว่าเป็น hello message นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ save ครับ โอเค นะครับ เห็น นะครับ ก็มีไปดู property ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกำหนดว่า ค่าใน message คือ มาโชว์มาเป็น อ้อโทษที hello world นะครับ แล้วก็ title คือ title ก็คือ hello message อ่าเดี๋ยวผมจะทำการรันให้ดูนะครับ วิธีในการรันหรือทำการ debug เนี่ย เราจะเลือกที่ local connection ตอนนี้ environment ทุกอย่างจะไม่ได้ไปถูก connect อยู่ที่ตัว central นะครับ จะอยู่ที่ตัว desktop ของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการรันอย่างเช่นว่าทำการทดสอบพวก ping เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถรันพวก local host ก็คือใช้ ไอ พี ของเครื่องเราเนี่ยรันได้เลยนะครับ โอเค มาดูที่การทำ debug แล้วกันเนาะนะครับ เข้าไปที่ local ทำการรัน เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ hello world เป็น message ที่ผมใส่ไปเป็นค่า fix เลย แล้วก็ตัวนี้เป็น hello message ก็คือเป็นไปตามค่า input ที่ผมกำหนดไว้ ทีนี้ผมบอกว่า ผลการรันก็คือ success ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าอ่ะไม่เอาละ อยากได้เป็น message ที่โชว์เป็น key message ช่วยกรอกข้อมูลให้เขาหน่อยนะครับอ่า ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เป็น prompt user สิครับ นะครับ ในตัว prompt ก็บอกว่ากรุณาระบุ ข้อความ ซึ่งผมจะเอาข้อความตัวนี้เข้าไป แสดง ใน response ถัดไปนะครับ ก็คือเป็น output ของเขา ทำการบันทึก นะครับ แล้วก็อ่ะลองรัน นะครับ ทีนี้ผลที่ได้ก็คือเขาจะถามหาผมก่อนครับว่า เป็น message ที่ผมระบุไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือกรุณาระบุข้อความ ผมก็ใส่ข้อความลงไปบอกว่าเป็น hello world อ่ะเอาแตกต่างกันแล้วกัน hello เป็น demo display message นะครับ กดปุ่ม continue นะครับเห็นไหมครับ เขาจะเอาข้อมูลของผมที่ผมคีย์เมื่อสักครู่นี้เอาเข้ามาโชว์ แล้วก็เป็น title เหมือนเดิมก็คือเป็น hello message ครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นก็เป็นทำการทำความเข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันของตัว Studio นะครับ เดี๋ยวใน episode ถัดไปนะครับ จะค่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆนะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นตัว simple demo ให้ดูก่อนว่ามันใช้งานมันทำงานอะไรยังไง มีทำความเข้าใจกับตัวไอคอนเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ และติดตามในใน episode ถัดไปแล้วกันเนาะครับ ขอบคุณมากครับ